ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับเรื่องที่สำนักข่าวอิสราเรื่องที่มีผู้ไปร้องเรื่องการยุบพรรคคือให้ดูเนี่ยนะครับว่าของจริงๆนั้นทั้งกรณีอดีตนายกทักษิณและกรณีของนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือทั้งคุณอุ๊งอิ๊งและคุณทักษิณเนี่ยจะเจอในสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดทุกกลไกถัดจากนี้ไปเนี่ยซึ่งก็ให้ดูว่าเขาจะจบเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของคุณทักษิณเนี่ยซึ่งถ้าสดับตับฟังกันมานะว่าจะให้จบเดือนพฤศจิกายนก็กันยาตุลาพฤศจิกาก็ตีความว่าประมาณสามเดือนไม่ว่าเรื่องกรณีชั้นสิบสี่กรณีบ้านจันทร์ส่องหล้าและกรณีอื่นๆผมก็ไม่รู้กรณีไหนบ้างพูดเพื่อให้เป็นการบ้านกันเอาไว้นะครับว่าว่าแต่ละส่วนนั้นใครทำอะไรก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจคือประเทศนี้มันไม่ใช่ของเล่นมันไม่ใช่ระบบว่าใครจะมาเป็นผู้ปกครองอะไรกันก็ได้นะโดยไม่ได้แยแสไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนใดๆคือบางเรื่องที่เขายังไม่นำมาใช้นี่ผมฟังจากผู้ใหญ่คนหนึ่งแต่เท็จจะจริงก็ก็ไปตรวจสอบกันก็แล้วกันว่าในวันที่สิบสี่สิงหาเนี่ยที่เรียกเข้าบ้านบ้านจันทร์ส่องหล้าตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยมันมีภาพและเสียงครบกันอยู่นะและไอ้คนที่บอกพูดมานะเขาบอกเขาเห็นกับตามาแล้วฟังตาไว้ตาฟังหูไว้สองหูเหมือนกันไอ้นี่หนักที่สุดมันหนักตั้งแต่ประหลาดว่าคิดอะไรอยู่จึงเรียกเข้าบ้านและขณะที่หัวหน้าพรรคก็ไม่อยู่นะนะครับแล้วก็ทำในสถานะไหนและก็ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกเป็นบุคคลที่ถูกต้องห้ามนะครับและเป็นคนที่ศาลรัฐธรรมนูญเตือนไม่ให้คบนะ
ก็ไม่กี่เดือน อืม
นะครับคือเขาไม่เขาไม่ให้คบคนไม่ดีนะคนที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยเป็นคนดีไหม เพราะเนี่ยนะครับ ผมก็ยังวาดหวังว่าผมเชื่อในทฤษฎีกับ กับสิ่งที่สดับสับฟังกันมานั้น ว่า ทุกกลเกมนั้น ท่ามกลางอำนาจและผลประโยชน์ และการระบัดสัตว์ ทุกอย่างคือการทำลายตัวเองทั้งสิ้น ถ้าตัวเองเป็นคนรักษาคำพูด ปฏิบัติตามคำมั่นสัญญา นะครับก็ยังมีความศรัทธากันอยู่ นับตั้งแต่กลับประเทศไทยวันที่ยี่สิบสองสิงหาปีหกหก จัดตั้งรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยตั้งแต่ได้รับเลือกเป็นนายกในที่ประชุมรัฐสภาเวลานั้นยี่สิบสอง สิงหาคมหกหก ถามว่าวันนี้เนี่ยศรัทธาเพิ่มขึ้นหรือลดลง
อืม
เห็นไหมศรัทธาก็ลดลงอย่างอย่างน่าใจหาย แต่ว่ามันยังไม่เบ็ดเสร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับการเดินเข้ามาสู่เรื่องกรณีคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย เพื่อทำให้ความศรัทธานั้นสิ้นสุด
อืม
บางเรื่องเนี่ยนะครับง่ายๆเวลาลงพื้นที่เห็นไหมโซเชียลมีเดียนี่ก็ช่างจับผิดเหลือเกิน ไปผัดข้าวแก๊สไม่เปิดอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอคะ
อ่าเห็นไหม นี่เต็ม
นึกว่านึกว่าไปโฟกัสกันที่มือว่าแบบเหมือน
มือมือนี้มือนี้เขาเขาว่ากันอยู่แล้วเรื่องการผัดข้าว
เข้า
นะครับเอาเถอะเอาเถอะถือว่าเป็นความเป็นพยายาม
เออ
แต่โซเชียลไปถึงขนาดว่า แก๊สก็ไม่เปิดเหมือนกัน
อืม อ๋อ
ก็เท็จจริงเป็นอย่างไรก็ชี้แจงกันมาแล้วกันว่า หรือว่าเนี่ยนะครับมันเป็นระบบเชื้อเพลิงแบบใหม่ หรือกระทะเนี่ยนะครับ กระทะแบบแบบนี้มัน มันร้อนได้ด้วยตัวเอง ก็ถือว่าเป็นความรู้เป็นวิทยาทาน นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้อย่างเรา นะครับคือหมายความว่า ในโลกสื่อสารไร้พรมแดนเนี่ยมันจับหมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทั้งเรื่องของ คุณอุ๊งอิ๊งและนายกทักษิณของนายกทักษิณเนี่ย นะครับคงจะไม่กี่วันนี้คงจะรวดเร็วกว่าคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งก็ก็ก็ถูกเริ่มต้นนะครับแต่ว่าความหนักเนี่ย คือนับตั้งแต่วันปฏิบัติในหน้าที่นายก ของคุณทักษิณเนี่ยนะครับก็ จะเริ่มในเวลาที่ไม่ชักช้าถัดจากนี้ไป
อืมจากที่คุณจตุพรได้ดูรายละเอียดไอ้ฉบับเต็มของสำนักข่าวอิสราเนี่ย ดูในรายละเอียดแล้วมองว่ารอดยากไหมคะเพราะดูเขาทำมาละเอียดเหมือนกันนะคะคำร้องอ่ะ
คือมันมีหลากหลายเรื่องราวนะครับข้อเท็จจริงถัดจากนี้
อืม
คือบางเรื่องที่เขายังไม่นำมาใช้นี่ผมฟังจากผู้ใหญ่คนหนึ่งจะเท็จจะจริงก็ ก็ไปตรวจสอบกันก็แล้วกัน ว่าในวันที่สิบสี่สิงหาเนี่ย ที่เรียกเข้าบ้านบ้านจันทร์ส่องหล้าตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ย มันมีภาพและเสียงครบกันอยู่นะ
อืม
และไอ้คนที่บอกพูดมานะเขาบอกเขาเห็นกับตามาแล้ว
อืม
เราก็ฟังตาไว้ตาฟังหูไว้สองหูเหมือนกัน ไอ้นี่หนักที่สุด มันหนักตั้งแต่ประหลาดว่า คิดอะไรอยู่ จึงเรียกเข้าบ้าน
อือฮึ
และขณะที่หัวหน้าพรรคก็ไม่อยู่นะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ทำในสถานะไหน แล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลภายนอกเป็นบุคคลที่ถูกต้องห้าม
อืม
นะครับและเป็นคนที่ศาลรัฐธรรมนูญเตือนไม่ให้คบนะ
อืม
นะครับคือเขาไม่เขาไม่ให้คบคนไม่ดีนะ
อืม
คนที่ต้องคดีทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย เป็นคนดีไหม
อื
ดูคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนะเรื่องการคบคนนะ
ม แล้วถ้าเขาพ้นผิดมาแล้วอะคะ
ก็
แบบมีใบบริสุทธิ์แล้วนะคะ
ก็ ไม่เรื่องจริยธรรมไม่เกี่ยวเนี่ย
เออ
จริยธรรมมันไม่ใช่โทษทางอาญา นะครับบางคนไม่ได้ถูกดำเนินคดีทางอาญาอย่างคุณช่อเนี่ย นะครับก็ ก็ไปโดนเรื่องจริยธรรม คนต้องคดีเนี่ยนะครับทุจริตคอร์รัปชันและยอมรับ ในพระบรมราชโองการในการถวายฎีกาเข้าไปว่า กระทำความผิดจริง ก็แปลความว่าทุจริตจริง แล้วขณะนั้นเนี่ยนะครับ ยังไม่พ้นโทษทีนะ
อืมใช่ค่ะ
นะครับ แม้จะทั้งพ้นโทษมาแล้วก็ตาม
อืม
แต่ว่าเรื่องจริยธรรมเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับคดีอาญา มันไม่เกี่ยวกับคดีแพ่ง
ค่ะ
เขาเพิ่งเตือนหยกๆเรื่องการคบคน
อืม
ถ้ายืนยันว่าคนที่ทุจริตคอร์รัปชันเป็นคนดีเนี่ย จริยธรรมที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย นะครับเอามาอ่านในคำวินิจฉัย
อืม
นะครับคุณสมบัติต้องห้ามของคุณเศรษฐานะ นะครับก็ถือว่าไม่มีความหมายใดๆ เขาเพิ่งเตือนหยกๆนะครับน้ำลายยังไม่ทันแห้ง
ใช่ ใช่
นะครับ
เพราะว่าหลังจากอ่านวินิจฉัยเสร็จปั๊บไม่ถัดมาไม่กี่ชั่วโมงเอง
อ่า คำวินิจฉัยออกเข้าหูซ้ายออกหูขวาเลย แต่ที่สำคัญก็คือว่า ถ้ามันเป็นจริงอย่างว่า นะครับผมก็พยายามว่าเอ๊ะมันจะจริงได้อย่างไร แต่ว่า ก็ฟังคนมาเนี่ย นะครับที่น่าเชื่อถือได้นี่เขาก็บอกว่าเขาฟังมาแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็ได้ยินเต็มสองรูหู นะครับก็เท็จจริงยังไงไม่ทราบ รวมกระทั่งเรื่องราวในกรณีชั้นสิบสี่
อืม
ผมก็สดับกับฟังกันมาอีกนั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมนะผมยืนยันทุกเรื่องไม่ได้ขยับออกจากห้องนี้ ว่ามีภาพ ทั้งชั้นสิบสี่ ภาพแวดล้อมต่างๆนะครับกล้องในแต่ละจุด ได้ครบอยู่ในมือสมบูรณ์แล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งสองเรื่องเนี่ย และเรื่องราวอื่นๆเนี่ยนะครับในการพูดวันนั้นมีร่องรอยหมด นะครับในการเกี่ยวข้องไม่ว่าเรื่องการคุยกับบิ๊กป้อม เรื่องการจัดตั้งรัฐบาล นะครับนั่นตัวเองเป็นยังเป็นผู้ต้องหาหลบหนีคดีอยู่นะ
อืม
นะครับคนหลบหนีคดีนะครับหลบหนีคำพิพากษาเนี่ย สามารถเจรจาในการจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว
อือฮึ
หรือไม่หรือแม้กระทั่งเจรจากับพลเอกประยุทธ์เรื่องพาสปอร์ต
ใช่
ก็ไอ้รัฐมนตรีสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล ยังต้องคำพิพากษาถึงสองปี
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย ศาลก็ไม่ลงรอลงอาญา นะครับเพราะฉะนั้น เห็นไหมแต่ละเรื่องมันซ่อนไปหมดหรือแม้กระทั่งการสู้เรื่อง การพูดที่เกาหลีคดีหนึ่งหนึ่งสองว่านึกไม่ถึงว่านักข่าวจะบันทึกภาพและและเสียง
อืม
คือทั้งหมดอ่ะมันมันปัญหาว่าเอ๊ะเขาตอบกันแบบนี้ได้
ค่ะ
คือไม่ได้มีความยี่ระใดๆ เพราะฉะนั้นในแต่ละเรื่องนะครับที่เป็นหัวข้อใหญ่ และหลักฐานแวดล้อมประกอบ นะครับก็รู้ตัวดีที่สุดว่า อยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงหรือไม่
อืม
นะครับถ้าอยู่โรงพยาบาลตำรวจจริงก็ไม่ต้องกังวล นะครับแต่ว่ากล้องที่เสียมันไม่เสียนะ ซึ่งผมก็ได้ยินมาตั้งแต่ต้น ว่ามัน มันไม่เสียหรอก
อืม
แต่ว่าทำเสีย คือระดับโรงพยาบาลตำรวจ
ใช
ถ้าเป็นโรงพยาบาลโจรว่าไปอย่าง
่ แล้วบอกเสียทุกตัว
สามร้อยกว่าตัว
อืม
นะครับแล้วไอ้ตรงข้าแล้วมันอยู่กลางใจเมือง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องรับทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับบุคคลภายนอก ผู้ต้องขัง แล้วแล้วกล้องทีวีวงจรปิดเสียได้ ไม่มีการคิดจะซ่อม มันความน่าจะเป็นมัน
มันน้อยมาก
มันฟังไม่ได้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อต้องการจะเชื่ออย่างนั้นวันหนึ่งปปชไปขอเฉยเลย
อืม
แล้วเสร็จแล้วเป็นยังไง นะครับก็ก็รอแต่ว่า เหตุที่เขาต้องขอเนี่ยนะครับผมเข้าใจเอาเองนะผมอาจจะคิดผิดก็ได้ เพราะเขาต้องการให้มีที่มา
อืม
และก็บอกนะครับว่าเขาไม่อยู่แล้วนะคุณจะส่งหรือไม่ส่งหรือคุณจะโกหกอ่ะ
อืม
เพราะนี่ครับลองไปคนที่อาการน่าเป็นห่วงเวลานี้คือคนเป็นหมอ แล้วก็ข้าราชการของกรมราชทัณฑ์บางคน นะครับผมได้ยินแว่วๆบางคนก็อยากลาออกไม่รู้จะทำยังไงกันแล้ว เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ร้องนั่งบางคนเนื้อได้กินหนังได้ร้องนั่ง แต่ว่ากระดูกข้อแขวนคอสุ่มเสี่ยงในเวลานี้มันได้ไม่คุ้มเสีย นะครับไอ้ตอนได้มันมีความสุขอะนะครับแต่ว่าพอตอนที่มันเสียไป มันของหนัก ได้ได้อย่างกันนุ่น แต่ว่าเวลาเสียเนี่ยเสียอย่างกับหินผา
อืม
น้ำหนักมันต่างกันเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นก็มีอาการ นะครับ ร้อนร้อนหนาวหนาวกันหมดแล้ว นะครับเพราะว่าทุกคนต่างก็รู้กันเต็มอกว่า ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ที่ผมทบทวนว่าวันที่ กรรมาธิการตำรวจไปเยี่ยม หัวหน้าพยาบาลบอกไม่เคยเจอเป็นไปได้ไหม
อืม
แค่สองเนี่ยญาตินานๆมาเยี่ยมครั้งเนี่ย มันผิดวิถีวิญญูชน และลองไปดูไอจีเก่าๆนะครับในระหว่างรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคุณอุ๊งอิ๊งก็เดินทางไปเที่ยวต่างกรรมต่างวาระนะ
ใช่ค่ะ
นะครับเนื่องจากว่าเขาเป็นคนสมัยใหม่ หนึ่งก็คือว่าคนไม่ไปเยี่ยม ญาตินานๆมาเยี่ยมครั้ง คนไข้อนาถาจริงๆสองก็คือว่า คนในครอบครัว
เออ ลูกไม่ค่อยสนใจใยดีเลยนะคะ
ไม่ยังมีกระจิตกระใจ ต้องใช้คำว่ามีกระจิตกระใจนั่นถือว่าสุดยอดนะเป็นเสรีภาพนะ คือ นะยังมีกระจิตกระใจก็แต่ว่าเราก็เคารพสิทธิเสรีภาพใครจะไปไหนก็เป็นเสรีภาพเขาอะ
แต่คุณพ่อป่วยวิกฤตอยู่
เป็นวิกฤต
อืม
นะเอ็นนี่เปื่อยยุ่ย
อาแต่ลูกก็ไปเที่ยวต่างประเทศ
นะครับ กระดูกหักโอปอดมีปัญหาทุกอย่างมีปัญหาหมด
ค่ะ
อาการวิกฤต
ใช่
ญาติไม่มาดูใจนานๆมาเยี่ยมครั้ง นะครับ คนที่ควรจะดูใจนู่นยังใช้ชีวิตปกติไปเที่ยวได้
อืม
เป็นเราเนี่ยเราเราไปไหนไม่ได้นะ
โอ้ ใช่ค่ะ
นะครับก็คือหมายความว่ามันไม่มีจิตไม่มีไม่มีกระจิตไม่มีกระใจ โดยบุคคลทั่วไป
อื
เราอาจจะคิดผิดก็ได้เราอาจจะเกิดไม่ทันยุคนี้สมัยเนี้ยนะครับผมไม่แน่ใจว่าคนรุ่นใหม่เขาคิดอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่ไม่มีนะครับที่รู้จักนะครับว่า ว่าพ่อป่วยการวิกฤตอาการหนักปานนั้น นะครับพังงาพังงาปานนั้นเนี่ย ยังมีจิตใจไปเที่ยวได้แล้วไปเที่ยวเงียบๆคนก็ไม่ว่าอะไร แต่นี่ก็ยุคสมัยใหม่ไปไหนก็ต้องบอกคนเนี่ย ก็เป็นที่น่าสังเกตทุกเรื่องราว ทีนี้สิ่งเหล่านี้นะครับดูวันที่ไม่มีอะไร วันที่ใหญ่ครับบ้านครับเมืองเนี่ย ก็อาจจะดูกันได้นะ แต่วันที่มันไม่ใช่ขึ้นมาล่ะ นะครับเพราะว่าศรัทธามันหมดถ้าข้อเท็จจริงมันพิสูจน์ว่า ทั้งหมดมันไม่เป็นความจริงเลยนะ แล้วไง ถวายฎีกาก็เป็นเท็จ รับขัดพระบรมราชโองการไม่ปฏิบัติตามพระบรมราชโองการ จะกลับเข้าคุกฐานะหนึ่งปีหรือแปดปี แล้ว คนที่ช่วยเหลือก็ติดคุกกันระเนระนาดหมด แล้ววันนั้นประชาชนจะยังไง นายกรัฐมนตรีจะว่ายังไง เห็นไหมคือแต่ละเรื่องราวเนี่ยนะครับใครจะเชื่อก็ก็เชื่อก็ว่าว่าก็แล้วแต่นะใครที่ไม่อยากจะฟังพูดไม่เข้ารูหูใครก็ตามสบายคือยุคใหม่เนี่ยนะครับใครใครฟังฟัง ไม่ฟังก็อย่าฟังนะครับไอ้ประเภทว่าเข้ามาถึงก็ไร้ค่าหมดราคา นะครับก็ไอ้ประเภทอย่างนี้แต่เถียงไม่ได้ก็ว่าคางคก <laughs> ทั้งที่ แต่ละคนเนี่ยพูดหน้าตาดีๆทั้งนั้น คือหมายความว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่ เป็นเหตุผลทำให้ประชาชนได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เรียกร้อง ความเป็นจริงในตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีนี้ นะครับ ประชาชนทุกฝ่าย ถ้าเอาเรื่องทักษิณชินวัตรออกไปเนี่ย เรื่องความเป็นธรรมเนี่ยไม่ต่างกันนะ เรื่องความเป็นธรรมความถูกต้องไม่ต่างกัน แต่ว่ามาต่างกันเรื่องทักษิณชินวัตร นะครับ แต่ว่าเมื่อสมการของทักษิณไม่เกี่ยวข้องแล้วเนี่ย เป็นเรื่องของประชาชน ผมว่าประชาชนทุกฝ่ายมีความเข้าใจ ต่างก็มีความเจ็บปวดว่าสู้ไปเพื่ออะไร บาดเจ็บล้มตายติดคุกกันระเนระนาดเนี่ยเหมือนเราเนี่ยคุกก็รออยู่ข้างหน้ากันเต็มกันไปหมด
ค่ะ
ว่าเพื่ออะไรวะ
อืม
เพื่อให้ได้รัฐบาลแบบนี้เหรอ
เพราะล่าสุดกปปสเขาก็บ่นกันอุบอยู่ตอนนี้นะคะแต่ละคนน่ะ
คือประชาชนเนี่ยอยู่ในบริบทที่ น่าเห็นใจที่สุด เพราะชนะเขาก็เป็นประชาชน แพ้เขาก็เป็นประชาชน เพียงแค่เยียวยาหัวใจเขาหน่อยเนี่ย เป็นไปตามในการต่อสู้เขาพร้อมตายพร้อมเจ็บพร้อมติดคุกให้ ก็แค่คุณทำตามที่คุณพูดอ่ะ คุณยังทำไม่ได้เลย หลอกกันรอบวงกันแบบเนี้ยเห็นไหม เจ็บกันทุกฝ่าย
ใช่ค่ะ
เสียความรู้สึกกันทุกฝ่าย ผมก็บอกว่า
อืม
เราเราข้ามเรื่องสีกันเถอะ เอาเรื่องนี้นะครับเอาเรื่องแผ่นดินเอาเรื่องประเทศชาติเอาเรื่องถูกผิดดีชั่ว เอาเท่านี้ เพราะ ก็เห็นอยู่แล้วว่าสู้ไปอำนาจมอบให้ใคร มันก็ไม่เคยเห็นหัวประชาชน เอาอำนาจไปละเลงเล่น ทุนก็ทุนเดิมกลัวไม่เชื่อก็พามาถ่ายรูปไปดูซะเลย นะครับกลัวไม่เชื่อ นั่นจะไปแก้ไขเรื่องพลังงานได้อะ รถไฟฟ้าในวันนั้นก็อยู่
ใช่ค่ะ
นะครับทุนผูกขาดอำนาจเหลือการตลาดอยู่ครบ เอาอะไรทำได้ สุราเสรีอ่ะ หรือว่าอะไรมันมีอะไรมันทุกอย่างมันครบอยู่ในงานในงานทั้งงานหมด เราต้องการให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมว่าทุกกลไกถัดจากนี้ไปเนี่ย ซึ่งก็ให้ดูว่าเขาจะจบเรื่องนี้ที่เกี่ยวข้องกับกรณีของคุณทักษิณเนี่ย
อืม
ซึ่งถ้าสดับตับฟังกันมานะ ว่าจะให้จบเดือนพฤศจิกายน
อ๋อ
ก็ก็กันยาตุลาพฤศจิกา ก็ตีความว่าประมาณสามเดือน
ก็ไม่กี่เดือน อ๋อ
ไม่ว่าเรื่องกรณีชั้นสิบสี่ กรณีบ้านจันทร์ส่องหล้าและกรณีอื่นๆผมก็ไม่รู้กรณีไหนบ้าง
อืม
พูดเพื่อให้เป็นการบ้านกันเอาไว้ นะครับว่า
อืม
ว่าแต่ละส่วนนั้น ใครทำอะไรก็ย่อมรู้อยู่แก่ใจ คือประเทศนี้มันไม่ใช่ของเล่น มันไม่ใช่ระบบว่าใครจะมาเป็นผู้ปกครองอะไรกันก็ได้นะ โดยไม่ได้แยแสไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนใดๆ แต่มุมมองของเราก็คือว่า ในบ้านเมืองแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าไม่ทำให้มันถูกต้องเนี่ย นะครับแล้วก็อ้างไฟเขียวอยู่นั่น และทุกคำพูดกระทบกระเทือน
อืม
นะครับการยกมือท่วมหัวอะไรก็ตาม
อือฮึ
นะครับตอบก็คุยกับพลเอกประยุทธ์แต่ยกมือท่วมหัว เรื่อง เรื่องสถาบันควรไหม นะครับเพราะการยื่นถวายฎีกามันเกิดขึ้นภายหลังนะ
อืม
ไอ้นี่พูดเรื่องเจรจาเข้ามาเรื่องพาสปอร์ตนะ
อืม
เห็นไหมมันควรไหมล่ะ และถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนั้นเนี่ยนะครับควรจะติดคุกหนึ่งปีไหม คือทั้งหมดทั้งปวงนั้นเนี่ย มันเสียแล้วแต่ละถ้าคนเนี่ยนะครับมีหน้าที่จริงฟังไม่รู้เรื่องเขาบอกว่าไอ้ที่พูดที่เกาหลีนึกไม่ถึงว่าเขาจะบันทึกทั้งภาพและเสียงเอาไว้ยังไม่เข้าใจอีกอะว่าเจตนาเป็นอย่างไร
อืม
สิ่งสำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับผมเชื่อว่า คนที่เขามีหน้าที่ที่ผมพูดมาหลายวัน เขากำลังจะทำหน้าที่
ค่ะ
นะครับและคิดว่ามันไม่ควรจะมีมวยล้มต้มคนดูอะ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ